สวัสดีครับผม PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารับรถนะครับตัว ADV หนึ่งหกศูนย์ นะครับเป็นสีแดงนะครับผมที่ของ Honda นะครับที่วางจำหน่ายนะครับผมที่ Thai นะครับเดี๋ยวผมขอไปรับเลยนะครับก็ผมก็รอนะครับผมทำเอกสารนะครับผมในการจ่ายเงินนะครับค่ารถนะครับถามเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็คือการรับรถนะครับโหคันมันก็คันใหญ่อยู่นะครับผมตอนแรกผมจะเอาตัวสามห้าศูนย์แหละแต่พอคิดไปมาคันนี้ก็คือเหลือๆในการใช้งานแล้วครับขอบคุณขอบคุณนะครับ
ค่ะขออนุญาตถ่ายรูป
ได้ครับผมได้ครับ
ตัวนี้จะเป็นระบบ smart key หรือว่า
อ๋อโอเคครับ
รีโมทนะครับ
ครับ
ตรงนี้ผมจะเรียกเป็นล็อกกุญแจครับเอาง่ายๆนะ
ครับ
ครับ เวลาเราจะใช้รถนะครับ รีโมทจะใช้ในรัศมีสองเมตรเท่านั้นครับ ไปไหนให้เราเอาไปด้วย
อ๋อ ครับ
ครับ เวลาเราจะใช้รถเราเข้ามา เรากดตรงล็อกกุญแจหนึ่งครั้ง
ครับ
อ่าแล้วไฟสัญญาณ
ก็จะขึ้น
ไอ้ อันนี้จะขึ้น
ครับ
ขึ้นแล้วเราก็สวิตช์กุญแจ
เข้าใจครับผมอันนี้คือครับผม
ครับ ในเมื่อแต่เราจะปิดก็ได้ครับ เราเราปิดให้เราเลือกโหมดนี้ มันจะเป็นรูปเลื่อนหน้าจอ
ครับ
ครับอันนี้จะเป็นเลื่อนนะครับ มาตรง total แล้วก็กดเลือกโหมดครับ อันนี้มันก็เป็นที่ P ที่ P
ครับผม
นี่ S S T C ครับ
อ๋อครับผม
แล้วพี่ก็กดด้านขวาแช่ไว้ อันนี้คือการปิดระบบ Traction Control ไปแล้ว
ครับ เข้าใจครับ
ครับอันนี้ก็ออกตัวท้ายปีเลยครับ ถ้าพี่จะเปิดอีกครั้งหนึ่งพี่ก็แค่ปิดสวิตช์กุญแจแล้วเปิดใหม่
โอเค
ครับ มันจะเปิดอัตโนมัติ
เป็นการ refresh ใหม่เปิดดูครับ
ใช่ครับ เวลาผมตั้งให้แล้วนะครับ
ได้ครับผมไม่ขอบคุณครับ
ตอนนี้จะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ครับผม
มันปรับได้เป็นสิบสองชั่วโมง
ครับก็
กดครั้งต่อไปจะเป็นระบุตำแหน่งรถนะครับ ในรักษารัศมีสามสิบเมตรที่กดได้เลย
ครับ
ครับ
อืม ดีครับผม
อ่าปุ่มที่สองเป็นปุ่มปิดเปิดการเชื่อมต่อระหว่าง smart key กับเบ้ากุญแจกับตัวรถครับ
ครับ
อ่า ตอนนี้มันเปิดอยู่มันจะเป็นสีเขียวนะครับพี่
ครับ
ถ้าพี่อยากปิดพี่ไม่ได้ใช้งาน พี่ก็ กดได้ เราต้องเอาตัวนี้ครับเรียกง่าย ๆ ก็ไม้ไอติมครับ อยู่ตำแหน่งนี้ครับ นี้ครับ
อ๋อ พอ พอทราบครับ
ครับ ตัวนี้จะเป็นเฉพาะนะครับ เฉพาะคันนะครับ เลขรถ ครับ เราต้องคีย์เลขตัวนี้แหละเข้ากับตัวรถให้รีโมทเชื่อมต่อกับ
อ๋อ ครับ
ตัวรถอีกครั้ง
ครับผม
ครับก็ประมาณนี้ครับ ก็หนึ่งพันกิโลแรกครับ
ครับ
ให้ไปเช็คระยะอยู่ที่ชุมแพก็ได้อยู่
ชุมแพ ที่ ที่ไหนก็ได้ที่เป็นศูนย์
ครับ
Honda นะครับ
ใช่ครับ
ครับผม ขอบ
เพื่อรักษาสิทธิประกันเครื่องยนต์ประกันระบบหัวฉีดระบบไฟนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ครับผม
เขาจะดูแลให้ตลอดสามปีนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าเป็นระบบหัวฉีดนี่จะเป็น ห้าปีหรือว่าห้าหมื่นกิโลครับ
อ๋อ ครับผม
ประมาณนี้
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้เอาขึ้นรถ
เอาขึ้นรถเลยครับผม นี่แหละครับผม วันนี้ผมก็มารับตัว เอ ดี วี นะครับผม หนึ่งหกศูนย์ เรียบร้อยแล้วครับผม กับตัวนี้เป็นสีแดงนะครับที่ผมรับ จริงๆอ่ะผมสั่งไว้คือสีเทาครับ แต่ก็ได้สีแดงก็ถือว่าสวยจริงครับ บอกเลยว่าสวยจริงกับล้อแม็ก ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันพอดีมากเลยครับผม เดี๋ยวผมจะทำรีวิวตัวเต็มนะครับผมให้อีกทีนะครับ อืม ก็ประมาณนี้ครับผม